สวัสดีครับ ผม seemecode สวัสดีครับ วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ leetcode กันนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ Swap Nodes in Pairs ตัวโจทย์จะให้เจ้าตัว linked list เรามานะครับ ก็แน่นอนข้อนี้ก็จะเป็น topic เกี่ยวกับเจ้าตัว linked list เนาะ โดยที่เขาบอกว่าให้เราทำการนะครับ swap node สอง node เนาะ ก็คือ swap node in pairs เนี่ยแหละ เช่นในกรณีนี้เนี่ยเรามี node ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง swap node ทีละคู่เนาะ ก็คือ swap position จาก หนึ่ง เป็น สอง สอง เป็น หนึ่ง แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ สาม เป็น สี่ ก็ให้เป็น สี่ เป็น สาม แทน สมมติผมมี node ยาวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วกัน มันก็จะกลายเป็น สอง หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะ ประมาณนี้ ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ return empty node ออกไปนะครับ หรือถ้ามีแค่ node เดียวก็เหมือนกัน return หนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งก็เหมือนกันเนาะ เรามี หนึ่ง สอง สาม ถูกไหมฮะ เราก็ swap เป็นคู่ แต่ว่าตัวที่มันไม่มีคู่เราก็ปล่อยมันไว้เฉยๆเนาะ ในข้อนี้จาก หนึ่ง สอง สาม มันจะกลายเป็น สอง หนึ่ง แล้วก็ สาม นะครับ เราไม่มีตัวให้ swap เนาะ ก็ข้อนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก มันเป็นโจทย์ลักษณะที่เป็น linked list นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับการใช้ pointers นะครับ ก็ตามปกตินะเวลาเรา resolve resolve โจทย์ปัญหาลักษณะที่เป็น linked list เรามักจะใช้ while loop กันนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเจ้าตัว linked list เนี่ยมี size เป็นเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากแล้วโจทย์มักจะให้ node มานะครับ ให้ head ของ node มา โอเค สิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าอย่างแรกเลยผมจะใช้ while loop แล้วเราก็จะให้เจ้าตัวข้างใน while loop เนี่ยมี pointer นะ ก็คือ node นะครับ เราก็จะให้เจ้า node เนี่ยหรือ head เนี่ยหรือ head เนี่ยทำการเลื่อนไปเรื่อยๆนะ เราทำการเลื่อนเจ้าตัว head ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทุกครั้งทุกครั้งที่ทำการเลื่อนไปเรื่อยๆ เราก็จะมี counter ทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่ง count ตรงเนี้ยเราจะจริงๆมันก็คือไม่ใช่ count หรอก มันเป็น index นี่แหละ index ของเจ้าตัวเนี้ย แต่ว่าอันนี้เรียกว่าเป็น count แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้มันตอนจบหลุด loop อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แน่นอนผมก็จะมีเจ้าตัว dummy node แล้วก็ result node เอาไว้ด้วย dummy node เนี่ยเอาไว้ทำ operational ข้างในเจ้าตัว while loop แล้วก็ result ตัวนี้เอาไว้ return ของตอนจบนะ แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็น event node อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวใช้ทำอะไร เริ่มต้นนะผมจะทำการสร้างเจ้าตัว dummy node ขึ้นมาเปล่าๆเนาะ dummy node ของผมสมมติว่าผมสร้างขึ้นมามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้วงกลมเขียวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้เจ้าตัว result node ตัวนี้ก็เป็นวงกลมเขียวๆด้วยเหมือนกัน ก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นตัวเดียวกัน สมมติว่าผมมี linked list เนี่ย ผมสร้างไอ้ตัวเจ้าตัวก้อนเขียวๆนี้ขึ้นมา dummy node เนี่ยก็ชี้ตรงนี้นะครับไอ้เจ้าตัว result node ก็ชี้อยู่ที่ตรงนี้ แล้วในตอนที่เรารันวน loop เนี่ย ผมอาจจะเลื่อนเจ้าตัว dummy node ไปเรื่อยๆเนาะ เลื่อนเจ้าตัว pointer ตรงนี้ไปเรื่อยๆ dummy ตรงเนี้ย แต่ว่า result เนี่ยอยู่ที่เดิมนะครับ พอ result อยู่ที่เดิมเราก็สามารถที่จะให้ เอ่อ result เนี่ย dot next นะครับ เพื่อ return สิ่งที่เราต้องการได้ dot next ก็คือเจ้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงกรอบแดงๆที่ผมวาดเนี่ย ผม expect ว่ามันจะเป็นเอ่อ reconstruct linked list นะครับ ตามที่โจทย์ต้องการก็คือ swap pair ตามที่โจทย์ต้องการเนาะโอเค เริ่มต้นเราอยู่ที่ index ที่ ศูนย์ ซึ่งมันเป็น event node นะครับเอ่อเราเช็คจากการที่เรามีเจ้าตัว count นี่อยู่เนาะมัน mod สอง ได้เอ่อศูนย์เราก็รู้แล้ว โอเค มันเป็น event node เราไม่ทำอะไรอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ ตอนที่มันเป็น event node เราต้องการที่จะ temp มันเอาไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่า ผมก็แค่จะ temp มันเอาไว้ที่บริเวณนี้เนาะแล้วเจ้าหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะโอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการเลื่อนเจ้าตัว node ไปอีกที่ index หนึ่งแล้วตัว counter ของเราก็ต้องอทำการ increase ค่าด้วยเนาะมันก็จะกลายเป็น count เท่ากับหนึ่งเมื่อกี้เท่ากับศูนย์นะตอนนี้ก็เท่ากับหนึ่งแล้วเราก็จะว่าโอเคพอ count เท่ากับหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเอ่อ odd node แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือเราก็ต้องทำการ swap มันนะครับ ซึ่งการ swap มันเนี่ยก็คือการที่ผมจะเอาเจ้าตัวเลขสองเนี่ยไป point ไว้ที่ตรงนี้แทนถูกไหมฮะส่วนเลขหนึ่งเนี่ยก็ต้องไป point สักที่หนึ่งอ่ะพูดง่ายๆคือเราต้องการสอง หนึ่งประมาณนี้เนาะแล้วก็ทีนี้จริงๆก็คือต้องเป็นสามแหละโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไอ้เจ้า node เนี่ยที่ชี้ที่เลขสองมันดันมี pointer ที่เป็นลิงก์อยู่ที่ตรงนี้อยู่นะเลขสามนี่อยู่ เพราะฉะนั้นผมต้องทำอะไร ผมก็ต้องทำการ temp มันเอาไว้ถูกไหมผมต้อง temp มันไว้ ผมก็จะสร้างเจ้าตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า temp นะแล้วให้มันเท่ากับเจ้าตัว node สีแดงตรงนี้ dot next สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือว่าไอ้เจ้าตัว temp ตรงนี้ของผมก็จะกลายเป็นสามแล้วถูกไหมตรงนี้เป็นสามเรียบร้อยแล้วโอเค หลังจากนั้นก็คือว่าผมก็จะบอกว่าในเมื่อเรา temp สามเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะให้ไอ้ลูกศรตัวนี้มาชี้ที่หนึ่งแทนได้ แล้วหนึ่งเรามีค่าหรือยังหนึ่งเรามีแล้วก็คือตรงนี้ถูกไหม event ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่างั้นก็ให้เจ้าตัว node เนี่ยนะครับ dot next เท่ากับ event ไปเลยอ่ามันก็จะเป็นเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะเท่ากับ event node ไปเลย โอเค พอเราทำแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็จะได้ node สองตรงนี้เนาะ point มาที่ node หนึ่งเนาะซึ่งจริงๆ node หนึ่งเนี่ยมันก็ pointer กลับมาที่สองด้วยเนาะมันมี cycle ตรงนี้นะครับ แต่เราอย่าเพิ่งสนใจตัว cycle มัน โอเค โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ ผมก็ทำการบอกว่า เอ้ย ในเมื่อเราได้สอง หนึ่งแล้ว ผมก็จะเอาเจ้าตัว dummy ตรงนี้ที่ผมสร้างไว้เนี่ย มาทำการ point มันด้วยนะครับ ผมก็จะบอกว่างั้นก็เราก็ให้ dummy นะครับ dot next เท่ากับ node เนาะโอเค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนนี้เราก็จะกลายเป็นว่าเรามี linked list หน้าตาประมาณนี้ผมจัดให้มันสวยๆก่อน เราก็จะมี node ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีเดี๋ยวผมวาดให้ดูดีๆ ก็จะมี dummy point อยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ มี node point อยู่ตรงนี้ เราก็จะมี event นะฮะ event node point อยู่ตรงนี้ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็บอกว่า เอ้ย จริงๆ เราสามารถที่จะเลื่อนเจ้าตัว dummy ตรงนี้มาไว้ตรงนี้ได้เลยเนาะทำไมต้องเลื่อนล่ะ เพราะว่าใน iteration ถัดไปเนี่ย ผมไม่ต้องการที่จะ operate กับเจ้าตัว node เขียวๆแล้ว ผมต้องการจะให้มันมา operate กับเจ้าตัว node ถัดไปแล้ว เพราะว่าสังเกตดีๆ ตรงบริเวณเนี้ยมันคือสิ่งที่เกือบจะเหมือนกับสิ่งที่เราต้องการแล้วถูกไหมเราไปได้สองได้หนึ่งแล้วเราขาดแค่สามเพราะฉะนั้นผมก็ทำการ reconstruct นะหรือเลื่อนเจ้าตัวเนี้ยหรือเจ้าตัว dummy ตัวเนี้ยให้มันมา point ตรงนี้แทนนะครับ ก็ตรงนี้ก็เราก็จะลบออก จริงๆก็คือ node ลบออกนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีที่ไม่พอเขียนนั่นจริงๆก็คือ event node มันยัง point อยู่ที่เดิมนั่นแหละโอเค เราก็จะได้ dummy อยู่ที่เลขหนึ่งนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการเลื่อนบ้างนะเลื่อนเจ้าตัวสีแดงนี้บ้างนะ node ตัวนี้เราต้องเลื่อนมันให้มันไปที่ตามปกติแล้วมันควรจะต้องไปอยู่ที่เลขสามเนาะใน iteration ถัดไปนะครับ แล้วเลขสามเรามีหรือเปล่า เลขสามเรามีแล้วนะ เรา temp มันเอาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าเอ่องั้นก็ให้เจ้าตัว node ตัวนี้เท่ากับ temp เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น node นะเท่ากับ temp เราก็จะได้ตัวถัดไปเรียบร้อยแล้วนะใน iteration ถัดไป แล้วก็ increase ค่า counter เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะ increase counter ตรงนี้ counter ก็กลายเป็นสอง โอเค หลังจากนั้นนะ เราก็จะได้ node นะครับ ย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้ node อยู่ตรงนี้อ่าแล้วเราก็เช็คว่า โอเค มันเป็น event node นะ สิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะให้ event node ตัวนี้มา temp นะ ถูกไหมเราก็จะได้เลขสามอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็เลื่อน iteration ถัดไปเนาะ counter ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ก็จะกลายเป็นสาม แต่ว่าพอเราเลื่อน counter ตรงนี้ปุ๊บกลายเป็นเลขสามแต่ว่ามันไม่มี node ตัวต่อไปให้เลื่อนแล้วถูกไหมมันจบ operation ของ while loop ก็จบ แล้วเราก็จบกันแค่นี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรายังไม่ได้คำตอบนะ ตอนนี้คำตอบของเรา node ที่เราได้เนี่ยมันหน้าตาประมาณนี้นะครับ เรามี result แน่ๆ ซึ่ง result ของเราเนี่ยหน้าตาประมาณนี้ เรามี result point มาเลขตอนนี้ result ก็คือ dummy node ถูกไหม point มานี้แล้วมันก็ point มาที่ สอง แล้วก็ point มาที่ หนึ่ง เราเกือบจะเอา result ไปตอบได้แล้วนะครับ dummy node ของเราคือเลขหนึ่งนะเดี๋ยวแก้แก้กัน dummy node ของเราก็จะก็จะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่ต้องเออเราเราควรที่จะต้องเช็คอีกรอบหนึ่งเนาะหลังจากที่เราหลุด loop มาแล้วว่าเราจะ เออเรามีของเหลือหรือเปล่า เรามีเจ้าตัว event node ตรงนี้เหลือหรือเปล่า นะครับ ถ้ามีนะเราก็เอาเจ้าตัว event node ตัวเนี้ยไป plug เข้าไปเลยนะครับ เราเช็คได้ด้วยการบอกว่าไอ้เจ้าตัว count ตัวเนี้ยเอ่อมันเป็น เลขคู่หรือเลขคี่นะ ถ้ามันเป็นเลขคี่เราก็ควรจะต้องเอา event node ที่เราเหลืออยู่ไป plug เอาไว้ที่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเลขคู่สิ่งที่เราทำคืออะไร เราก็ต้องทำให้ ไอหางตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่มันมี cycle เกิดขึ้นถูกไหม ถ้ามันเป็นเลขคู่เราต้องทำการ point ไปที่ null นะครับ เพื่อทำการ remove cycle ออก และเราก็จะได้คำตอบออกมานะครับ ก็ประมาณนี้ละวิธีการคิดมาจะงงนิดนึงนะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราดูที่โค้ดอาจจะพอเข้าใจมากขึ้น แรกเริ่มนะ สิ่งที่ผมได้ทำก็คือว่าผมจะทำการสร้างเจ้าตัว node ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าจริงๆไม่มีประเด็นอะไร แต่คือผมไม่ค่อยอยากเอ่อเอา head ที่เขาให้มามา modify เลย ก็เลยชอบที่จะทำการสร้างเจ้าตัวแปรแยกออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสร้างเจ้าตัว counter มาด้วยนะให้มันเป็นศูนย์ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเราจะมี event node นะที่เราจะสร้างทิ้งไว้เป็น null แล้วก็เราก็จะมี dummy node ถูกไหมฮะเราก็จะเป็น list ของ list node แล้วก็เป็น dummy นะครับ เท่ากับ new list node แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น result นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับเจ้าตัว dummy เลย โอเค เราก็จะสร้าง while loop กันนะครับ โดยที่ node ตรงนี้ต้องไม่เท่ากับ null แล้วก็กันลืมนะ ผมก็จะใส่เจ้าตัว counter ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้กันลืมเหมือนกันก็คือว่าตอนจบเราก็ให้เจ้าตัว result เนี่ย dot next return ของออกไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ result dot next ก็คือตัวที่เราทำการ reconstruct เรียบร้อยแล้ว โอเค เริ่มต้นผมก็ทำการเช็คนะครับว่าเจ้าตัว count ตัวนี้มันเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เนาะเราก็ทำการ mod สอง ถ้าเกิดว่า mod สอง เท่ากับศูนย์เนี่ยเท่ากับมันเป็นเลขคู่เนาะ เราจะทำการ temp เจ้าตัว event node เอาไว้ ก็จะเป็น node temp แบบนี้ แล้วเราก็ทำการเลื่อน node ไปที่ index ถัดไปก็จะเป็น node เท่ากับ node next นะครับ แต่ถ้ามันเป็นเลขคี่ล่ะ อย่างแรกเลยก็คือเราก็ต้องทำการอะไรฮะ temp ตัวก่อนหน้ามันเอาไว้ก่อน ถูกไหมฮะ โอเค เรา temp เอาไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็บอกว่าเราก็ให้เจ้าตัว node next ตัวเนี้ยไปเท่ากับเจ้าตัว event node ที่เราสร้างขึ้นมาเลยนะครับ event node เนี่ย iteration ก่อนหน้าให้มัน point ไปที่ตรงนี้เลย หลังจากนั้นเราก็บอกว่าเจ้าตัว dummy เนี่ย next เนี่ยจะต้องเท่ากับ node นะฮะ เราก็เอาเจ้าตัว dummy ไป plug ที่เจ้าตัว node แล้วเราก็บอกว่า dummy เนี่ยก็เท่ากับ dummy next next นะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็ reassign ค่า node ตัวนี้ให้กลายเป็น temp แทนนะครับ โอเค พอ loop ตรงนี้จบปุ๊บ เราก็มาเช็คว่าเจ้าตัว counter ตัวนี้มันเป็นอะไร ถ้าเกิด counter ตัวนี้ mod สองนะครับ แล้วไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ก็แปลว่ามันน่าจะยังมีตัวเหลืออยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันเท่ากับศูนย์แล้วเนี่ย mod สองแล้วเท่ากับศูนย์แล้วเนี่ย มันน่าจะไม่มีตัวเหลืออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะให้เจ้าตัว dummy next เท่ากับ null ได้เพื่อ remove เจ้าตัว cycle circle เนาะ cycle ข้างในเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีตัวเหลืออยู่ก็คือให้เป็น dummy next เท่ากับอะไรฮะ event node ไป โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองรันดูนะครับ โอเค ก็ผ่านนะ เดี๋ยวลอง submit ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำข้อนี้ หวังว่าจะพอเข้าใจกันไม่ยากมากเนาะ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ